อ่ะมางั้นมาดูกันที่หุ้นมีประเด็นวันนี้เลือกเอาตัวของ TU จริงๆอ่ะ วันนี้ราคากลับขึ้นมาแล้วนะคะ แต่เมื่อวานพอบอกมีข่าวว่ามิตซูบิชิจะซื้อหุ้นเพิ่มอีก 13.81% ขึ้นมา 20% ราคาสูงกว่าราคาในกระดานด้วยนะคะ ประกาศไปที่ 12.50 บาทแต่หุ้นถูกเท กลายเป็นว่าทุกคนคิดว่าเอาล่ะ
อืม
กลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมจะขายหุ้นหรือเปล่า จะถูกเทคโอเวอร์หรือเปล่า หลังจากที่ผู้บริหารออกมาให้ข่าวเฉลยแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้างกับ TU หลังจากที่มีข่าวเมื่อวานนี้ออกมาค่ะคุณเอก
คือมันมี2ส่วนนะครับหนึ่งเนี่ยหุ้นเนี่ยเล่นมาช่วงก่อนหน้าก่อนที่จะประกาศงบก่อนที่จะมีข่าวออกมาผมว่ามันเกิดการ
อืม
sell on fact ด้วยนะฮะอันที่2ก็คืออย่างที่พี่จอยบอกเลยเมื่อกี้นะเหตุผลเมื่อกี้นะครับในส่วนของประเด็นเรื่องโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะฮะแล้วอันที่3เนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับกำไรออกมาเนี่ยนะถือว่าดีนะ quarter 2ในกำไรโต year on year Q on Q ดีกว่าคาดนะครับซึ่งภาพของกำไรที่ออกมาดีกว่าคาดออกมาประมาณ 1,273 ล้านนะครับโตถึง ระดับ 4% year on year 25% Q on Q เนี่ยแถมรู้ไหมครับครึ่งปีเนี่ยกำไรที่ออกมาเนี่ยคิดเป็นประมาณ 59% ของประมาณการกำไร
อืม
แล้วก็มีการประกาศจ่ายปันผลด้วยประมาณ35สตางค์นะครับก็
ค่ะ
คิดเป็น dividend yield ประมาณ 3% นะฮะแต่จุดสำคัญอย่างที่เมื่อกี้พี่จอยบอกกับอีกอันนึงคือ outlook quarter ที่3นะฮะโมเมนตัมกำไรของ TU เนี่ยโดยเฉพาะตัวกำไรปกติ non profit เนี่ยมันจะ soft ลงครับ year on year Q on Q นะคือเวลาหุ้นเนี่ยพอประกาศงบนะรับข่าวบวกไปและ outlook quarter 3เนี่ยถ้าสัญญาณมันไม่ได้เห็นการเติบโตต่อเนื่องเนี่ยหุ้นมักจะโดนขายออกมานะครับแล้วก็จริงๆลองไปดูนะอย่างทางกรุงศรีเนี่ยเราประเมิน target price ไว้ที่ 11.8 หุ้นเนี่ยมันขึ้นมาชน target price ซึ่งผมคิดว่าใกล้ๆเคียงกับหลายๆค่ายในตลาดเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับข่าวบวกรับไปในราคาในช่วงก่อนที่จะประกาศงบแล้วนะพอมี point ตรงนี้ออกมาหุ้นก็เลยโดน sell on fact นะติดเขาเรียกว่าถ้าจะเป็นภาษาเทคนิคก็คือติดแนวต้านแต่เนี้ยเป้าทางพื้นฐานมันขึ้นมาชนนะครับหุ้นก็เลยอาจจะโดนขายออกมาจาก point พวกนี้ครับ
อืมแต่พอบอกว่าจะมีกลุ่มผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามาแล้วมาถือถึง
อืม
20% มันจะมีนัยยะอะไรไหมในเรื่องของโครงสร้างการบริหารหรือว่าการมองไปในอนาคตคะ
คือ point เนี่ยนะครับนักวิเคราะห์เราประเมินว่าคงต้องตามนะประเด็นเรื่องมิซูบิชิคอร์ปอเรทเนี่ยขอซื้อตัว TU เนี่ยนะครับเพิ่มประมาณ 13.8 ราคาประมาณ 12.5 นะเราประเมินว่า TU ยืนยันว่าไม่มีการเปลี่ยนโครงสร้างนะฮะของครอบครัวผู้ถือหุ้นใหญ่และผู้บริหารยังเหมือนเดิมนะอันนี้คือ
อืม
key แต่ในแง่ของราคาเนี่ยหุ้น TU เนี่ยก่อนที่ดีลจะแล้วเสร็จเนี่ยเรามองว่าคงไม่เกิน 12.5 นะตามที่มิซูบิชิเขาขอซื้อ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นราคาที่ทางมิซูบิชิเนี่ยเขา คาดว่าจะรับซื้อที่ราคาเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาครับว่า ภาพของทางบริษัทก็ออกมาแถลงแบบนี้นะครับแล้วก็ point ของตลาดเนี่ยก็อาจจะ
อืม
ตอบรับในลักษณะคือพอมารับข่าวบวกช่วงก่อนหน้ามาเรื่องเก็งเรื่องงบเอาลุกออกมาเป็นลักษณะคืออาจจะไม่ได้โตเนี่ยนะครับผมว่าหุ้นมันก็จะเป็นลักษณะคือ เป็นลักษณะคืออาจจะ sideway นะ sideway นะหลังจากนี้ครับ
ค่ะแต่ว่าเอาจริงนะ
อืม
ถ้าเรามองว่าไตรมาส3ไม่น่าจะดีเท่าไตรมาส2แต่การที่เขายอมเคาะซื้อที่ราคาสูงกว่าราคาในกระดานต้องบอกว่าเยอะนะคะ มันตอนแรกก็แบบว่าเอ๊ะเหมือนมันมีนัยยะอะไรยังไง
ครับ
อืม
ไหม
ครับ คือผมคิดว่า อันนี้ก็คงต้องตามเนาะนะเพราะว่า quarter 3เนี่ยนะจริงๆลงไปดูเนี่ยนะครับผลประกอบการมันจะมีทางพอยเรื่องยอดขายจะโดนผลกระทบจากประเด็นเรื่องภาษีนำเข้าเพราะว่า
อืม
TU เขามีการส่งออกไปฝั่งสหรัฐแถมในฝั่งของเงินบาทก็กลับมาแข็งด้วย
อืม
อืม
นะครับซึ่งโดยปกติต้องยอมรับว่า quarter 3มันจะเป็นช่วง high season ของ TU ผลประกอบการเนี่ยดีแต่บังเอิญปีนี้มันจะมีพอยเรื่องตัว tariff ที่มันเข้ามาแล้วก็เงินบาทที่มันแข็งกว่าปกตินะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าคงต้องตามดีลตรงนี้นะครับแต่อย่างที่บอกไปนะผมว่ากรอบเนี่ย 12.5 นะตามที่ Mitsubishi Corporation เขา ประกาศเลยว่า
ค่ะ อ่าอ่ะเขา
12.5 น่าจะรับซื้อครับ
fair value เราเท่าไหร่คะ
Target Price เนี่ยนะครับก็นักวิเคราะห์เราประเมินที่ 11.8 นะครับก็จะเห็นได้ว่า
อืม
upside นี่มันแทบจะตันละนะครับออกงบออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่านักวิเคราะห์ยังไม่ได้มีการปรับประมาณการก็คิดว่า
อืม
ดูครึ่งปีหลังอาจจะยังไม่ได้เด่นขนาดที่จะไป อัพตัวกำไรครับ
อืม ค่ะ
อืมโอเค
อ่ะ เป็นข้อมูลแล้วกันนะคะ แต่ว่าดูจากตรงนี้นะ จริงๆเต็มมูลค่าไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าดูจากบทวิเคราะห์ของหลักทรัพย์กรุงศรีเลยไปแล้วเลยมูลค่าของหลักทรัพย์กรุงศรีที่ให้ไว้
ค่ะ
11บาท80ไปแล้วด้วยนะแต่ว่าคุณนี้บอกว่าถ้าดูจากตอนนี้นะ
อืม นั่นสิ
จากข่าวเรื่องของมิซูก็แถวๆ12บาท50เท่าราคาที่เขาจะรับซื้อนี่แหละ นะคะวันนี้ขอบคุณคุณนิกมากค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ